สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูแกงอ่อมหมูสับจ้ะ เป็นแกงอ่อมอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ เมนูนี้ก็เฮ็ดง่ายๆ จ้ะ ขั้นตอนแรกเฮาก็มาเตรียมเครื่องแกงก่อนเนาะจ้ะ เครื่องแกงเฮาก็มีพริกจ้ะ มีพริก มีตะไคร้ มีหอมแดง มีกระเทียม แล้วก็มีผักชีลาว มีต้นหอมนะจ๊ะ แล้วก็มีผักบัวแบ่งจ้ะ ผักบัวที่มันเป็นดอกอะจ้ะพี่น้อง เอิ้นบ่คือกันเนาะจ้ะเนาะ แต่ละพื้นที่นะคะ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดรสชาติให้มันจัดจ้านนิดนึงจ้ะ ก็คือเฮาสิใส่หมากพริกเครือผสมกับหมากพริกขี้หนูสวนจ้ะ ใส่หมากพริกลงไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ใส่หอมแดงลงไปตำพร้อมกันเลยจ้ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อย กระเทียมบ่ต้องใส่หลายจ้ะ ใส่ประมาณสองกีบก็พอ แล้วก็เพื่อการตำแล้วก็บ่กระเด็นก็ใส่เกลือลงไปนิดนึงจ้ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าใส่เกลือไปแล้ว บาดพอไปแกงก็อย่าใส่ปลาร้าหลายเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิเค็ม หลังจากนั้นก็ตำ ตำ ตำ โขลกแค่พอแบบว่าหยาบๆ เนาะจ้ะเนาะ บ่ละเอียด เพราะว่าเฮาสิให้มันแบบว่าบ่ต้องละเอียดแฮงเนาะจ้ะ ถ้าตำเครื่องแกงสำหรับแกงสิบ่ละเอียด แต่ว่าถ้าตำน้ำจิ้มเฮาจั่งสิตำให้ละเอียดเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเฮาก็ตั้งน้ำไว้จนเดือดนะจ๊ะ ให้น้ำมันเดือดก่อนนะจ๊ะ จั่งค่อยใส่เครื่องแกงลงไป ทุบเอานะคะ ตะไคร้มันจั่งหอม ถ้าเฮาเอาไปตำมันสิเป็นเสี้ยนเนาะจ้ะ เวลากินมันสิเฮ็ดให้เฮากินยากนะคะ เฮาก็ทุบๆๆ แล้วก็หั่นให้มันเป็นชิ้นๆ แบบนี้จ้ะ น้ำเดือดแล้วก็ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่ตะไคร้ลงไปก่อนเลยอันดับแรก หลังจากนั้นเฮาก็ใส่เครื่องแกงที่เฮาตำลงไปจ้ะ ใส่เครื่องแกงลงไปเลย ใส่ไปเลย หลังจากนั้นเฮาก็สิเอาหมูลงมาใส่จ้ะบัดนี้ ปกติสิใส่หมูชิ้นจ้ะ แต่ว่าลองอ่อมแบบหมูสับ หมูสับแซ่บ แซ่บกว่านะคะ ในความ มันแบบว่ามันเข้าเครื่องปรุงมากกว่านะคะ เฮาก็ค่อยๆ เฮ็ดเป็นก้อนๆ ใส่ลงไปจ้ะ ถ้าเฮาใส่ลงไปเทื่อเดียว เวลานั้นมันสิแตกโต มันสิกินแบบ มันสิแบบว่า บอกง่ายๆ ว่าเวลาเฮาซด มันสิบ่เห็นตอนหมูนะจ๊ะ เฮาก็ปั้นๆ แบบนี้จ้ะ ปั้นคล้ายๆ เฮาสิเอาไปเฮ็ดแกงจืดนะจ๊ะ ปั้นใส่ลงไปเลย ปั้นใส่ลงไปเลยจ้า ใส่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันสิคาว พอใส่ลงไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ปิดฝาไว้สักพักหนึ่งนะคะ หลังจากหั้นบัดนี้หมูเราเริ่มสุกแล้ว เราก็สามารถคนได้ปกติจ้ะ บัดนี้ก็เติมน้ำปลาร้าลงไปเลยจ้ะ ปลาร้าที่ใส่บ่แม่นปลาร้าขวดเด้อจ้ะ เป็นปลาร้าบ้านเฮาเนาะจ้ะ มันจั่งสิหอมนะคะ ถ้าใส่ปลาร้าขวดมันสิบ่ค่อยหอมจ้ะ มันสิเฮ็ดให้รสชาติอาหารเฮาบ่ค่อยแซ่บนะคะ สำหรับส่วนตัวนะจ๊ะ แล้วแต่คนมักเนาะจ้ะ หลังจากนั้นเราก็เติมผงนัวลงไปจ้ะ แล้วก็เติมรสดีนิดนึง ถ้าผู้ใดแบบว่าอยากให้มันกลมกล่อมก็ตัดไอ้น้ำตาลนิดนึงนะคะ แล้วแต่นะคะ ถ้าสิอ่อมแบบบ้านเฮาเลยก็บ่ต้องตัดก็ได้จ้ะ หลังจากนั้นก็ใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปนำจ้ะ มื้อนี้พิเศษนิดนึงนะคะ เฮาสิใส่ข้าวโพดอ่อนนำ พิเศษตรงที่เราจะใส่ข้าวโพดอ่อนลงไปก่อนนะคะ ข้าวโพดอ่อนนี่เอาไปผัดก็แซ่บ เอามาแกงก็แซ่บจ้ะ มันสิมีความหวานอยู่ในโตจ้ะ แล้วก็สิมีกลิ่นหอม เป็นเอกลักษณ์เฉพาะโต ลองเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง ปกติแล้วบ้านเฮาแกงก็สิใส่ผักกาดเนาะจ้ะเนาะ ผักกาดกระจ้อนหยังซี้นะ แต่ว่านี่ก็คือดัดแปลงแล้วแต่ไผมักแบบใดใส่ไปเลยนะคะ การเฮ็ดกับข้าวมันบ่มีสูตรตายโตนะคะ แล้วแต่ว่าผู้ใดสิมักกินแบบใด เฮามักอิหยังเฮาก็ใส่ลงไปนะคะ หลังจากหั้นเฮาใส่เครื่องปรุงหยังลงไปแล้ว เฮาชิมเบิ่งมันพอดีแล้ว เฮาก็เอาผักที่เฮาเตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ มีผักชี มีต้นหอม แล้วก็มีผักบัวแบงเนาะ เขาเอิ้นเนาะ บ้านเฮา ที่มันมีดอกอะจ้ะ หลังจากหั้นเฮาใส่ลงไปแล้วเฮาก็คนบัดนี้ พอผักมันยุบๆ จักหน่อย ยังมีสีเขียวอยู่ เฮาก็ปิดแก๊สเลยเนาะจ้ะ ปิดไฟเลย เฮาสิบ่ให้มันสุกไปกว่านี้ เพราะว่าอีกจักหน่อยเพื่อแกงเขาสิเย็นเนี่ย มันก็สิสุกไปอีกนะคะ ผักเป็นอิหยังที่สุกง่ายแฮง ถ้าผู้ใดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ หรือว่าอยากเฮ็ดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า สุดท้ายนะคะ สูตรลับของเราก็คือใส่ข้าวคั่วลงไปค่ะ เพิ่มความหอมนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้า